ดอกของเขาได้จ้ะดอกของแบ,บ็คบอดี้สีชมพมูสวยงามพลัมไม้ป่ามาแล้วสวยงามพลน่ารักเนาะพลนตะโพแตะเป้อยู่ไหมพูดอะไรนีนน่อันนี้ส่วนเท่เดี๋ยนะอันนี้มันสุด big oh อันนี้ง่ายๆ่ายง่ายตะวันฉิวานว่าแค่นั้นนะ นยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่มีสีแดงๆมันยังลูกเล็กอยู่เลยมาดโซนไปจ้ะ ะสวยะนี่เนาะอยาจะชบแม่้านนี้พีกะเว้สมัอยก็ไลฟชวยแม่นีชอยสอยาไลเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปกินกับไอศครีมเอาไปฮหดขนมนะแต่นามมันเกาะเด้อไป่อนเอ่อ still right be careful be ู a r e เจ็บมากไหมให้มันเกาะมือเลย Big, running, big. Oh, Turn your hand. There. so big. Get this one. This one's so big. Get it in Oh, my goodness. I've seen another big one under there. Bad. Look, big. No. Look how big they are. Uh, nice. ah, this is a so big. Big one. These are so big. They're so big. Hmm. <laughs> Put <laughs> the doggy leader. Put on my own. The ones that come off really easily are like one at, right. the, one at the right. Run on with my hand. yeah. Hang on, oh. hang on, hang on. Do it from up the top anymore, you're you're in the wrong up the top, up. No, you don't understand. More like that. Like looking down there, see? No, I'm not. น,นี่๊าด Look hand, how big ลูกอันนี้มาแหนห้ามเพื่อแกลูกกำลังหน้ากินเลยจ้ะปีนี้ดกมากมากเลยจ้ะมักแบ็คเบอร์รี่ไหมคือดกแท้กินบระวาตบ่อยเลยจ้ะดกมักแบ็คเบอร์รี่ไหมดกคลักเนี่ยจ้ะเพื่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดไปเฮ็ดผ้ายนะเก็บผลไม้ป่าจ้ามาร์กแบล็กเบอร์รี่พี่น้องพิรดาสีไปเฮ็ดขนมเฮ็ดเป็นซีขนมนะนหยอดกินกับอันสอตวัวหยอดกินกับไอส,ไอสตรีมจ้ามาร์กหม่ผลไม้ป่ามาร์กแบล็กเบอร์รี่ เก็บมาได้แล้วค่ะนี่เก็บมาไม่กินนาทีได้เยอะเลยจะมาทําขนมค่ะเพื่อนๆผลไม้มีกินของฟรีมีเยอะแยะเลยค่ะช่วงนี้ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมเดอ้อจ้ะแบล็คเบอร์รี่หวานๆอร่อยๆค่ะ